มันก็เหมือน
อ่ะพูดถึงอ่ะอ่ะลบก่อนอ่ะพูดถึง
ไปนะ
อะค่ะ
ห้าสี่สามพูดถึงรางวัล
รางวัล
พูดถึงรางวัลให้เขาหน่อยคือ
ค่ะ นักแสดงหญิงยอดนิยม
ร้องไห้แล้วหนึ่ง
ค่ะสาขานักแสดงหญิงยอดนิยม
เออ
จาก จากอะไรคะอันนี้
ค่ะก็
จาก
จากคมชัดลึกอวอร์ดค่ะก็
ค่ะ
จากละคร
จากละคร
จากเรื่องอะไร
สี่สิบหกวันสี่สิบ
เรื่องอะไร
สี่สิบหกวันฉันจะพังงานวิวาห์
หกวัน เออ
อา
ขอบคุณนะคะบอกบท
เออ
เติมเต็มเรายังไงคะ?
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็
ลอง
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เฟิร์นอยากขอบคุณแฟนๆอยู่แล้วค่ะอยากขอบคุณมาตั้งนานแล้วแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้ก็ตอบแทนเขามาตลอดสิบปีเนาะที่อยู่ข้างเฟิร์นมาตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่สิ่งเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยตัวจริงเหรอ
อืม
เออ
เฟิร์นก็ขอบคุณเขามาตลอดจากพอมาถึงวันนี้มันดูเป็นรูปเป็นร่างมีถ้วยรางวัลมีทุกอย่างก็อยากจะบอกว่าขอบคุณอีกครั้งค่ะถ้าไม่ได้ทุกคนก็ไม่มีทางมีรางวัลนี้
ค่ะ
เอ
จริงๆ
รู้สึกไง
อ
อืม
ว่าเขาเหนียวแน่นกับเรามาก
ทุกวันนี้ยังพิมพ์ไอจีเรียกหนูน้องน้ำอยู่เลย
โน
อา
ค่ะ
เออ
แล้วล่าสุดก็มีคนมาตามหาเนาะ
เอามาเอามาเก็บก่อนเอามาเก็บก่อน
อ่ะอ่ะเก็บอ่ะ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 ตัดอีกหนึ่งเรื่องอ่ะ
เอาเก็บเก็บ
รู้
อา
สวยๆเออ
รู้หรือเปล่าว่ามีนักแสดงจีนมัน
นางเอกปรมาจารย์ลัทธิมารประกาศ
เขาตามหาเธออะ
อืม
ตามหาชื่อนางเอกเห็น
เออ
อ๋อเห็นเห็นมีคนแท็กมาเหมือนกัน
หรือยัง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นไงคะรัวเลยมั้ยคะแท็กถาม
เออ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้แต่ว่าขอบขอบคุณค่ะดีใจ
อืม
อืม
ตกใจไหมคะแบบอยู่ๆก็แบบโพสต์หน้าเราแล้วก็แบบถามว่านางเอกคนนี้คือใครชื่ออะไร
คนนี้ใคร อ่า
ตกใจค่ะ
อืม เรา เรามี เรา เรามีเปิดไอจีเขาตามดูภาพเขาบ้างไหมคะ?
ไม่ไม่ไม่
เช็กเขา
ไม่นะไม่
ไม่ตามไอจีเขาเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เช็กเลยว่าเขาเป็นอะไรยังไง
แต่แต่ทราบว่าจากข่าวก็เขียนว่าเขาเป็นแบบนักแสดงของที่ไหนเนี่ยก็
เขาใช้เบอร์ปอหรือเปล่ามึง เบอร์ปอ
เออ
ดีใจขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครั้งแรกที่ได้รู้ว่าตกใจมาว่าอยู่ดีทำไมเขาถึงมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็ดังที่นู่นด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ครั้งแรกเห็นจากข่าวค่ะก็แปลกใจแต่ไม่ได้ตกใจแล้วก็เป็นความรู้สึกขอบคุณมากกว่า
อืม
อืม
แปลกใจไหมทำไมเขาเพิ่งดู
อืม
ก็น้อยใจเหมือนกันค่ะนิดนึงเขาอาจจะเออจำหน้าเราไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่เขายังดู
อา
แต่
อุ้ยแรงกับคำถาม
แต่มุมหนึงก็แบบอุ๊ยเป็นเทสต่างชาติ
ก็ดีใจ
ขวัญใจ
ขวัญใจ
ค่ะ
ตอนตอนนี้เหมือน
ชาวจีน
อา
ถูกยกว่าแบบเป็นเป็นแบบสาวสวยขวัญใจพระเอกจีนไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
อาจจะเป็นด้วยบทละครน้องน้ำที่ทัดใจแฟนๆจีนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
อืม
ด้วยค่ะเป็นสิบปีแล้วคนก็จะมีแฟนๆที่จีนที่หลายๆที่เพราะว่า
อืม
บทภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ
แต่จริงถือเป็นครั้งแรกไหมคะที่แบบรู้ว่าคนดังทางนู้นเหมือนกันที่เขาแบบมาปลื้มเราอืม
มาตามหาเรามาปลื้มเราอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยรู้อะไรถ้าไม่เป็นข่าวค่ะถ้าเป็นข่าวแล้วแท็กมาหนูจะโอ้มีอันนี้นะคะอย่างนี้
โอ้
อา
เออ แล้วโอกาส
ได้ได้เข้าไปคอมเมนต์อะไรเขาไหมคะ
อืม
ไม่เลยค่ะ
อา
ไม่ไปขอบคุณหน่อย
รู้สึกขอบคุณแล้วยินดีอยู่ใน
อ๋อ
อืม
ใจอย่างนี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
โอกาสจะทำบางอย่างอะไรให้แฟนคลับชาวจีนบ้างไหมแบบว่าเอ้ยไลฟ์หรือว่าแบบโชว์ไปหาไปหาอะไรอย่างงี้
อืม
ว่าน้องน้ำสิบปี
ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากขอบคุณอยู่เรื่อยๆนะคะถ้ามีโอกาสในช่องทางต่างๆหรืองานต่างๆคนก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
จะมีโอกาสไหม อืม
อืมๆ
อยากรู้สึกไงบ้างที่หนังเรื่องเนี้ยมันผ่านมาสิบสองปีแล้วมันมัน
ก็ยังอยู่ในความทรง
ยังอยู่อืม
มันก็ยังคนยังชอบยังดูย้อนหลังยังดูวนอยู่นั่นอ่ะ
จำ
ก็ทุกวันนี้ที่เฟิร์นมีงานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ทุกอย่างอย่างรางวัลวันนี้ก็เหมือนกันก็พูดไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ได้มาจากสิ่งเล็กๆเมื่อสิบสองปีที่แล้วทำให้เฟิร์นมีทุกคนที่เข้าใจเฟิร์นสนับสนุนเฟิร์นมาตลอดก็สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ค่ะ อืม
คือยังเป็นน้องน้ำของทุกๆคน
ใช่ค่ะแม้ว่าทุกวันนี้จะสามสิบแล้วก็ตามค่ะ
อืม แสดงว่าสิ่งเล็ก ๆ มันให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับเฟิร์นมาก ๆ เลยเหมือนกัน
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นความเชื่อมั่นเป็นความผูกพันแล้วก็ทุกอย่างที่ทำให้เฟิร์นเป็นเฟิร์นแล้วก็อยากจะทำงานที่ดีเพื่อขอบคุณทุกคนก็
อืม
อืม
สิ่งเล็กๆเนี่ยแหละ
พอวันนี้เรากลับไปดูเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าได้กลับไปดูมันอืม
ได้ย้อนกลับไปดู
ตอนตอนสมัยก่อนเวลาดูจะรู้สึกแบบทำไมซีนนี้เล่นอย่างนี้อยากดีกว่านี้อยากเก่งกว่านี้พอวันนี้เป็นดูในฐานะคนดู
อา อืม
ที่ไม่ได้อยากเคี่ยวเข็นตัวเองมากนักก็ดีค่ะก็สนุกแล้วก็ภูมิใจไปกับช่วงเวลาของเราในอายุเท่านั้นแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานแบบนั้นที่สดใหม่แบบนั้นก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองในวัยจะจะสามสิบทุกวันนี้จะ
อืม
เออ
ทำได้แบบน้องน้ำวัยสิบ
อืม
อืม
เจ็ดนั้นไหมอะไรเงี้ยก็ขอบคุณตัวเองในทุกช่วงเวลา
อืม
มันเป็นผลงานที่เราชอบเองไหม
อืม
มันคนอาจจะชอบเพราะว่าคนโชคดีที่อยู่อยู่ในบทที่ดีผู้กำกับที่ดีนักแสดงทุกคนที่ดีพี่องค์พี่โออะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกขอบคุณตลอดเวลาที่คนโชคดีที่ได้อยู่ใน
อืม
เบียร์เบียร์
ทุกช่วงเวลา
เบียร์
อืมในเมื่อมันให้ทุกอย่างแล้วมันจะให้ความรักด้วยไหมคะ เพราะว่าได้เจอ
สิ่งเล็กๆเหรอคะ
อาเออใช่เพราะมันจะให้แบบเราได้เจอกับคนที่แบบหนุ่มจีนคนนี้อย่างเงี้ยหรือเปล่า
เรื่องไงวะ
ไม่น่านะคะน้องน้ำก็ใช้เวลานานมากกว่าจะสมหวังคน
บอสโดนยังไงวะ
อา
รู้สึกว่าความรักมันก็ มันเป็นอะไรก็ได้
อืม
อา
อ๋อ
โอเค
พี่จะถามเรื่องไหนเอ
ละครจบแล้ว
ละครจบแล้วน้องนาย
จบแล้ว
ความสัมพันธ์ยังไง
บอกว่าจะบอกสถานะของเรา
เออ
เราได้มีเตรียมกับน้องนายไหมว่าเดี๋ยวฉันเจอสื่อฉันต้องตอบยังไงเพราะละครจบแล้วเรตติ้งก็ดี
ก็ยังไม่บอกสักที
อา
ไม่เคยเตรียมอะไรกับนางเลยค่ะ
เออ
แล้วจะบอกไหมสรุป
เออ
บอกอะไรนะคะ
เพราะเขาบอกละครจบสถานะจะเปลี่ยน
เอา เออ
ไปเอาเรื่องกับมันเลยค่ะ
โอ้โห
เออ
จัดการนางเลยค่ะหนูไม่เกี่ยว
เออ
แสดงว่าไม่เปลี่ยน
ไม่มีอะไรนะคะ
สรุปเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เออ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
สถานะ
คือแล้วไม่เปลี่ยน
แต่ไม่รู้ฝั่งหนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นเราไปถามนางดีกว่า
เออ
ดูจาก
เดี๋ยวนาง
เออ
สรรพนามที่เรียกว่ามันแล้วแล้วก็
มาเอาเรื่อง นางนางนาง
นางนางด้วยว่ะ
อ๋อนะ
นาย
อ
คุณนาย
เออ
เออเอ
เขา
า
อรู้สึกไงว่าคนอินมากอินจนมานอกจอแบบว่า น่ะ
สักทีเถอะ
อืม
ดีใจค่ะก็อย่างโดนพี่ใจขอบคุณมาตลอดเพราะว่าความที่เขาจิ้นเขาเชียร์มันเป็นเพราะว่าผลงานของเรามัน success ในแต่ละช่องทางของมันเนาะก็ดีใจ
อืม
ผู้จัดเตรียมจับคู่เรื่องต่อไปเลยไหมคะมีเรื่องไหนจับคู่
ก็มีมีทาบทามมาบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ตกลงอะไรอย่างเป็นทางการเลย
อืม
ยังโอเคร่วมงานกับนายอยู่ไหมคะ
happy เสมอค่ะ
พอลุ้นมากๆเรากดดันมะพอพี่ถามอย่างเงี้ยเฟิร์นกดดันมาทุกงานก็ต้องถามแต่เรื่องเนี้ย
ไม่ค่ะเข้าใจมากๆแล้วก็ค่อนข้างโอเคเข้าใจเหตุผลของความจิ้นของความเชียร์เข้าใจคำถามเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ
แต่คือเร็วๆนี้จะไม่มีคู่กับนายแล้ว
อืม
อะไรนะคะ
เร็วๆนี้จะไม่มีผลงานคู่กับนายใช่ไหม
มีค่ะ
อ่า
อ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
า จะ
ก็แบบว่าถ่ายหนังสือต่างๆของนิตยสาร
อ๋อ
โอ้โห
แฟชั่นแค่นี้แค่นี้ก็อวดเนาะ
เบรกทำหน้าคว่ำ เออ
เออ
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าถ่ายมาตั้งใจมาก
เพราะเขาบอกว่างานละครน่ะของใบเฟิร์นไม่ว่างอีกสองปีคิวเต็มแล้ว
อาจจะเสร็จในปีครึ่งก็ได้ค่ะเราติดต่อมาก่อนนะคะทุกคน
เพราะว่าผู้จัดเขาบอกว่าเขาจองตัวกันแบบระระนาวมากเอาเฟิร์นเอาเฟิร์นไหนจะตอบคะ
อุ๊ย
อยากจะตอบมากไหมคนนั้น
เขาบอกว่าจองตัวกันระนาวมากต้องต่อคิวไปถึงสองปีหน้าแล้ว
ก็คือด้วยความที่ละครแต่เรื่องมันถ่ายก็เป็นปีๆแล้วนะคะการจองข้ามปีหรือข้ามสองปีสามปีก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติ
อืม
เออ
จะได้แบบ
อืม
วางเราก็จะได้ไม่ไม่ไม่คลาดเคลื่อนในในแผนงานด้วยแล้วถ้ามันจะล่วงหน้าสองปีอะไรเงี้ยเฟิร์นก็ถือว่าจะได้
เออ
safe safe ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเฟิร์นแล้วก็ฝ่ายผู้จัดด้วย
อืม มันพิสูจน์ถึงความฮอตความปังของเราไหมคะ
เออเพราะว่าคิวแน่นมาก
คือละครเรื่องหนึ่งมันก็สองปีอยู่ปีกว่าๆสองปีอย่างสร้อยก็สองปีเฟิร์นรู้สึกว่าไทม์ไลน์อะไรนี้มัน
อืม
ก็ให้มันโดนโควิด
มันไม่ได้ฮอตอ่ะมันเป็นคิวละครประมาณนั้นนะคะหนูไม่ได้ฮอตค่ะ
เออ
แต่ชื่อใบเฟิร์นคือการันตีความแซ่บอยู่แล้ว
การันตีเป็นความตั้งใจแล้วกัน
โอเค
เออ
เราอย่าไปเราอย่าไปมั่นใจมาก
แต่แต่ แต่ใบเฟิร์นกดแต่ใบเฟิร์นกดดันไหมเวลาคนเขาอยากได้เราไปร่วมงานเขาต้องแบบว่าคาดหวังตัวเรากดดันไหม
หนูไม่ได้กดดันอะไรมากขึ้นนะเพราะหนูเป็นคนเป็นบ้าในการทำงานกดดันตัวเองอยู่แล้วก็อยากเล่นให้มันดีอยู่แล้วแต่ว่าการประสบความสำเร็จหรืออะไรอื่นก็เป็นปัจจัยที่เฟิร์นเฟิร์นปล่อยวางเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นทำหน้าที่เฟิร์นได้แค่นั้นที่เหลือก็แล้วแต่ผู้ชมแล้วแต่ทุกท่านนะ
เออ อืม
อืมก็ขอบคุณผู้จัดทุกคนที่เขาจองคิวเรามา
โอเค
ขอบคุณนะคะติดต่อมาได้เสมอนะคะ
โอเค
อ่า
เออ
ยังได้อีกนะคะ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกระซิบค่ะ
อ
เอาอยู่ดีก็เปิดคิวงานให้ดู
ได้
โอ
ขอบคุณ
อ่ะไปโอเค
เค
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่เจอมันทำหายค่ะ
เอาสรุปคิวก็หาไม่เจอ
หายค่ะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ๋ออ๋อที่มีข่าวบอกว่าสองปีคือจองคือหาไม่รู้จะคิวไหน
คิวหาย
ไม่มีใช่
ประเด็นคือใบเฟิร์นเอาไปทิ้ง
ไม่ทำไม่ทำ
โอเคไอเสิร์ตไอเสิร์ต
โอเค
ไอเสิร์ชลูก
ก็คือเป็นครึ่งปีหลังเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
พอมาไอพอมากาอะไรวะ
ทำไมสั่น
เขาต้อง